อก
เอาละเว้ย ในเมื่อกรรมการตีปืนนะว่ายิงปืนใหญ่ขึ้นฟ้าดัง เที่ยวนี้ระเบิดเถิดเทิงแล้วเว้ย ดูที่ว่าทางด้าน เอาละเว้ย เจ้าแม่ประดู่ทอง เจ้าแม่ประดู่ทองจะพลิกหักปากกาเซียนขึ้นมาในสามน้ำเลยหรือไม่ อยู่ในร่องน้ำน้ำเงินเว้ย ในเมื่อโคจรมาเจอกับปัญญา ป.นำโชค อันว่าเอาชนะประดู่ทองไปแล้ว เรียกว่าเล่นกรรมการปวดหัวเป็นเสียงเพียงเก้า มาเที่ยวนี้ดูที่ว่าทางด้านเจ้าแม่ประดู่ทองจะสร้างศพไหม พลิกไปพลิกมาเป็นกล้วยปิ้ง หรือว่าเป็นข้าวโพดปิ้ง ปิ้งไม่สุก มีน้ำสามได้หรือไม่ได้
ไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้ แต่ว่าป.นำโชค เพราะว่าปัญญา ป.นำโชค ไปเลยหน้าเลยตาเลยหน้าเลยตา เที่ยวนี้จะไม่เที่ยวสามเกิดขึ้นแน่นอน แต่มาดูจากชลบุรีบอกว่าขอให้มีเที่ยวสาม จะพายจับฉลากพายเที่ยวที่สาม แต่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ต่างคนต่างใส่ ต่างคนต่างอัด ต่างคนต่างฟัน ต่างคนต่างเบียด ต่างคนต่างวิ่ง ในเมื่อไปต่อตา ตาต่อตา ควันต่อควัน อัดกันแล้วกระจุยกระจายแล้วจ้า โอ้ย กระเจิงกระจาย ดูสิว่าเอาละเว้ย ไม่แน่เสียแล้ว ไม่แน่เสียแล้ว ประดู่ทอง ประดู่ทอง สับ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  หนี หนี จะหนีได้หรือไม่ได้ เอาละเว้ย ปัญญา ปัญญา ปัญญาตามมา ปัญญาตามมา ตามทันหรือไม่ทัน
เอาละจ้า จะทันไม่ทัน 100 เมตรสุดท้าย นางประดู่มาเจอกับป.นำโชค ต่างคนต่างอัด ต่างคนต่างฟัน ต่างคนเปิดไปไป ไปต่อไป ตาต่อตา เอาไว้ สูสีสูสีกันมา ประดู่กับนำโชค ประดู่นำโชค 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 ไอ้ดู นำโชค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  ไอ้ดู แล้วก็พุ่งพรวดเข้าเส้นชัย